วิธีเข้าดูสินค้าภายในกลุ่มร้านวอเกษตรนะครับ เนี่ยนะครับเราเข้ามาที่กลุ่มนะครับ แล้วก็กด สามขีดนะครับ ด้านขวา มุมบน แล้วก็กดไปที่โน้ต อ่ารอสักครู่นะครับ อ่า list รายการสินค้าต่างๆ ข้อมูลสินค้าต่างๆนะครับ ที่ ที่ลงไว้นะครับ มีหมดทุกอย่าง อ่า ปัญหาต่างๆ เห็นไหมฮะ หลักๆที่ลูกค้าจะถามส่วนใหญ่ ก็จะใส่ในโน้ตไว้ อ่า สินค้าต่างๆครับ มีทุกอย่างครับ นี่นะครับ หรือลูกค้านะครับ จะสามารถย้อนดู ย้อนดูคำถามภายในกลุ่มนะครับ จะเป็นคำถามเก่าๆนะครับ ปัญหาต่างๆที่ชาวสวนด้วยกันเจอนะฮะ มีหมดนะครับ นี่ครับ สามารถย้อนดูได้ถึงบนสุดเลยตั้งแต่สร้างกลุ่มเลยก็ได้ครับ หรือว่าสอบถามสอบถามข้อมูลในภายในนี้ก็ได้ มีแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าแอดมินยัง on อยู่ ครับ อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าเราแชร์ เรามีเพื่อนชาวสวนนะครับ อยากให้เพื่อน อยากให้เพื่อนเข้ามาในกลุ่มด้วย อ่า เข้ามารับข้อมูล เข้ามาดูสินค้าภายในร้านนะครับ เราสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ ในไลน์ อ่า เรากดมาที่ มุมขวาเหมือนเดิม แต่เรากดไปที่เชิญ นะครับ เราจะคัดลอกลิงก์ และส่งไปให้เพื่อนก็ได้ โดยกดนี้ฮะ มุมซ้ายล่าง ปุ๊บ มันก็จะคัดลอกลิงก์ สมมุติเราจะส่งให้เพื่อน เชิญเพื่อนเข้ากลุ่มนะครับ อ่า สมมุติว่านี่ แล้วก็กดค้าง กดค้าง ปุ๊บ มันก็จะมีให้วาง ตรงช่องเวลาเราสนทนานะครับ เรากดวาง อ่า แล้วเราก็กดส่งให้เพื่อน เพื่อนก็สามารถกดเข้ากลุ่มได้เลย นะครับ หรือ ถ้าเพื่อนสแกน คิว อาร์ code เป็น เราส่งเป็น คิว อาร์ code ก็ได้ นะครับ อ่า เนี่ย แชร์ คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็เข้าที่ ไลน์ อ่า เราก็เลือกแชร์ให้เพื่อนคนไหนก็ได้ กี่คนก็ได้ครับ แชร์ให้ได้เลย นี่นะครับ หรือว่าจะแชร์ลิงก์นี่ก็อย่างนี้ก็ได้ แชร์ได้เหมือนกัน นะครับ ไม่ต้องก๊อป โอเคครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรือสนใจสินค้าตัวไหนของร้านวอเกษตรนะครับ กดเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ